โอ้อยู่ห้านกันนะลืมนั่นน่ะ เขาเขียนชื่อเลย ถวายสังฆทาน
ของข้าพเจ้า และดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ตายในน้ำก็ดี ในมหาท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ใจโย
เขาเป็นคนพูดเองแม่ไม่เห็นเหตุการณ์หรอก
อืม
เพราะเขาสนิทกับเพื่อนนั่น
อืม แล้วมาเจอรู้อีกทีอีกตอนไหน
มารู้อีกทีเพื่อนเขาโทรบอกให้แม่ออกมาตามหา บอกแม่ออกไปตามหาพิมพ์ให้หน่อยสิรู้สึกมันไม่ดีแล้วพูดอย่างนี้แล้วก็เอาพิกัดให้แม่มาไง
อ๋อ
แม่ก็เลยตามไม่รู้กี่วัดไม่เจอแล้วก็
อืม
กลับไปที่บ้านคิดว่าเขากลับไปบ้านก็ไม่เจอก็กลับย้อนมาใหม่แล้วก็เพื่อนเขาบอกแม่เดี๋ยวหนูลางานครึ่งวันนั้นหนูตามไป แล้วก็โทรหาว่าถามเอ๊ะอยู่ไหนเขาบอกว่า แม่ไม่ต้องมาด้วยกันหรอกเราแยกย้ายกันหามาอยู่กระจุกเดียวหาไม่เจอหรอก แม่ก็ไป3 วัดแล้วเข้ามาแป๊บเดียวเขาโทรหาแม่เลยแม่เจอแล้วเจอรถแล้วไม่เจอตัว แม่มาเลยมาตรงวัดเนี้ยเขาพูดอย่างนี้ มาถึง
แล้ว น้องเนี่ยมีโรคประจำตัวมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรสักอย่าง มีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างคนแข็งแรงสมบูรณ์ดี
อืม แล้วเราคาดว่าที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะอะไร
แม่สันนิษฐานอะไรไม่ได้อะเพราะพูดก็พูดแม่เพิ่งเขาแต่งงานมา10
อืม
ปีแล้วเพิ่งจะมาอยู่กับแม่เนี่ย2 เดือนเนี่ย
อืม
ปกติเขาไปไหนเขาก็ไปกับแฟนเขากับเพื่อนคนนี้แหละไปเที่ยวอะไรกันน่ะ แล้วพักหลังนี่
แล้ว
เขาห่องระหองแห่งกันเขาก็ไปกับคนสนิทคนเนี้ยไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วแม่ก็ไม่รับรู้อะไรสักอย่างเพิ่งจะมารู้จักเขาเมื่อวานจริงๆเนี่ย
แล้วมันมีลางสังหรณ์อะไรบ้างไหม
ไม่มีปกติอย่างแม่ว่าถ้าหายไปเขาไปอยู่วัดไงโทรตามเขาก็อยู่โน่นปฏิบัติธรรม
อืมไปเคยไปปฏิบัติที่ไหนวัด
ที่ไซน้อยเขาเรียกที่นนท์เหรอ
อ๋ออยู่ที่นนท์
ใกล้ใกล้บ้านแม่ผัวเขา
ใกล้
ใกล้บ้านแม่ผัวตอนนี้คนอยู่ยังอยู่เต็มเลย
ๆอ๋อ แต่ก็เลยลองมาดูทางนี้บ้าง
อันนี้
แล้วเขา
เขาไม่ได้มาลองมาหรอกเขามาทำบุญวันเกิดเขาเขาเกิดวันที่2แล้วงานเขาไม่ได้หยุด
อ๋อ
แล้วไม่มีใครมาด้วยเขาก็เลยมาคนเดียวแล้วบอกแม่ก็ไม่บอกเขาไม่ได้บอกเลยบอกเพื่อนเขาโน่นโทรคุยกับเพื่อนเขาโน่น
อืมครับครับ